บางคนเนี่ยจะมองว่า เอ๊ะไอเนี่ยเหรออ๋อมันเป็นกระดาษ มันเป็นกระดาษเนี่ย กระดาษเนี่ย กระดาษมาจากไหน กระดาษมาจากหนังสือบ้างแหละนะ มาจาก หนังสือพิมพ์มาจากโปสเตอร์บ้างมาจากแคตตาล็อกบ้างมาจากโปสการ์ดบ้างมาจากอะไร ปฏิทิน มันเยอะแยะไปหมดอะ magazine คอลัมน์นิตยสารหนังสือรวมหนังสือของบริษัทหนังสือของเอ่อ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ dealer ต่างๆในยุคนั้นเนี่ยที่ขยันทำสื่อโฆษณาออกมาคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าการโฆษณาเมื่อ สาม สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันมีแค่สื่อพิมพ์นะครับสื่อสิ่งพิมพ์โรงพิมพ์เนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากนะพิมพ์แม่งทุกอย่างนะครับไม่เท่าที่จะพิมพ์ลงไปในกระดาษแล้วก็แปรรูปให้กับคนอ่านได้ มีทุกแขนงสื่อสิ่งพิมพ์ และนอกจากสื่อสิ่งพิมพ์การโฆษณาก็จะเป็นประเภทพวกเอ่อ เป็นงานบอร์ดใหญ่ๆนะครับเป็นป้ายใหญ่ๆถูกไหมป้ายโฆษณาใหญ่ หรือ โฆษณาแบบทีวีนะฮะในคลื่นวิทยุอย่างเงี้ยเป็นพวกโฆษณาเสียง คลื่นวิทยุเมื่อก่อนก็โฆษณานะแต่ว่าเขาอาจจะมีสคริปต์นะครับให้กับนัก นักพากย์อ่ะดีเจนะฮะ พวกนี้เขาจะมีข้อมูลแล้วก็พูดนะครับจัดรายการไปและมีโฆษณาสปอร์ตออกไปนะครับมันมีทุกยุคทุกสมัย สคริปต์เหล่านั้นหรือว่าโบรชัวร์เหล่านั้นผมไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไหมนะครับแต่น้อยคนมากที่เก็บ ส่วนใหญ่ทิ้งนะฮะผมมั่นใจเลยสิบปีก็ทิ้งแล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยมันเอาไปชั่งกิโลนะครับเกะกะนะครับไม่รู้จะไปทำอะไรคือกระดาษอะแล้วยุคนั้นคือมันสื่อสิ่งพิมพ์มันเยอะมากมันยังไม่ใช่ยุคดิจิตอลที่เป็นไฟล์แบบนี้ คือทุกวันนี้มันรูปภาพรูปถ่ายทุกอย่างเป็นไฟล์รูป คุณจะเก็บไฟล์ภาพไว้เพื่ออะไรนะครับในเมื่อมันมันสามารถก๊อปหรือโยนให้กันยังไงก็ได้นะครับมันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็มันแต่งเติมเพิ่มแก้ไขได้หมดเลยแม่ง ไม่มีคำว่า original หลงเหลืออยู่ รูปที่คุณถ่ายแชร์หนึ่งครั้งเนี่ยรูปนี้แม่ง พอไปเนี่ย สิบคนนะครับได้ไฟล์รูปนี้ไปสิบคนมันก็ทำรูปเป็นสิบแบบ คุณค่ามันน้อย แล้วก็การส่งมอบเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ แต่ของแบบเนี้ย มันจับต้องได้นะครับและไม่พอมันยังสามารถที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง ธุรกิจสถานที่ผนังต่างๆนะครับอาคารเนี่ยได้ด้วย และ ยังไม่พอมันสามารถเป็นของขวัญ ให้กับคนที่เรารักหรือคนที่เราพอใจที่จะให้ได้ด้วย และก็ยังไม่พอครับ วันหนึ่งถ้าคุณไม่มีกินแล้ว หรือวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเบื่อมันแล้ว วันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ต้องการมันแล้วเนี่ย คุณยังสามารถขายมันได้ด้วยครับ และราคาของมันไม่มีคำว่าตกลงครับ วันนี้คุณซื้อผมห้าร้อยบาท คุณจะไม่มีทางขายต่ำกว่าห้าร้อยบาทได้แน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือห้าร้อยบาทสมมุตินะ สมมุตินะฮะ อย่างภาพนี้อะภาพผมบอกก่อนภาพในไลฟ์สดเนี่ย ภาพนี้ผมขาย หนึ่งพัน บาท พร้อมกรอบพร้อมส่งนะครับ ราคานี้ส่งให้เลยแบบนี้เลย ทำไมถึงขายพันหนึ่งเฮ้ยทำไมแพงวะโหแม่งกระดาษแผ่นเดียวเอง ขอโทษครับ กระดาษแผ่นนี้กว่าจะอยู่ในสภาพแบบนี้ กระดาษที่สีขาวอย่างนี้ ไม่มียับเลยนะ ไม่มีซีดมียับเลยนะ แล้วอายุอานาของมันเนี่ย ผ่านมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีเนี่ย อยากให้ดูเปรียบเทียบนิดนึงแล้วกัน คือมันเป็นเรื่องคุณภาพด้วยนะครับ อ่ะ มองเห็นชัดป่าวะ เดี๋ยวนะ แสงมันค่อนข้าง แสงมันจะสะท้อนนิดนึง อันเนี้ยเห็นไหมสีมันก็ต่างกันแล้วเนี่ย ความซีดของกระดาษนะครับ การเก็บรักษาความชื้นอุณหภูมิ แดดเลียความร้อนทุกอย่างนะครับ กระดาษพวกนี้มันเก็บยากมากนะ แล้วก็ถ้าใครเก็บไม่ดีเนี่ย ไปหยิบจับมาบ่อยๆก็ขาด นิดเดียวเนี่ยเอาออกมาเนี่ย กระดาษลั่นแตกแล้วครับ แตกในที่นี้มันแตกยังไง ผมเคยทำคลิปไปดูไปแล้ว บางทีมันก็แตกเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะ มันเป็นรอยที่กระดาษ ภาพก็เสียไปเลยนะ แต่อันนี้คือเราเก็บอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ผมถึงกล้าพูดว่านี่คือของสะสมที่ไม่ใช่ของซื้อมาเพื่อขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของ <coughs> ซื้อมาในสภาพดี ซื้อมาในสภาพไม่ดีขายถูกขายแพง ซื้อมาถูกขายแพง ซื้อมาแพงขายถูก มันจะไม่มีเรื่องพวกนั้น มันจะมีแต่เรื่องของความรักนะครับ ที่เราให้มันนะครับ ที่เราเก็บสะสมมันอยู่ไว้แบบนี้ แล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อให้กับคนที่เห็นคุณค่ามัน เข้าใจไหม?